สบายดีพี่น้อง
การใช้กระต้านั่นแหละให้ร้านมัน
จะก็ตาไปโลดบ่
สบายดีสุขุสุคน
เออ
พบกับซองน้องมินนี่คือเก่าพี่น้อง
บ่ชุกใจอันนี้
สวัสดีพี่น้อง
อันนะ
ย่าเพิ่นเอาของมาผากให้ลูกไผ่ลูกชาย
แม่น
อ่ะสบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บลุงพี่น้อง
อ่ะ
เอามาเร็วๆย่ามาหานี่
เอาอีหยังมาฝาก ให้ลูก นี่พักเอื้อยเพิ่น
เฮ้ยอาย
เอาเสื้อผ้ามาเบิ่งนำ
น้องชายผากมาหลายมือเลย
อายบ่ลูก
เอาเสื้อผ้ามาเบิ่งย่าก็สิไปนำปะนุ่ยก็สิไปว่าซั่น
ไปเด้อไปหาน้องชายกันแหละ
เออพูดไปทางน่ะไปทางป้าพูดลูกไปทางป้าไปทางป้านุ่ยเร็ว
มามา
นะย่าดัน
มาพี่
ปลากระโดดน้ำ
ได้อิหยังมา
ลูกมาพี่
ได้นี่
ม่ามาให้
น้องชายผากมาแต่ปากเซ่พุ่น
มาพี่มาพี่มาพี่
ป้า
มาพี่มาพี่
ลาไปให้เพิ่นมาลูกมา
ฮะ เอาเนาะ
ขอบใจฮะขอบใจ
ได้หน่อไม้สามถุง
ใจขอบใจ ขอบใจ
เอามาเบิ่งดูมีจักสุดให้ป้านุ่ยเบิ่งดู
มักนาวแล้วก็มะกอก
อืม
แต่อยากได้ก็แบ่งเอาเด้อมักนาว
ป้านุ่ย
เห็นบ่ติ๊ง
พอได้กินอยู่
พอได้กินอยู่บ่
เออ
เอ้ยมา
จะไป
เอามาพริกไทย
หาป้าไม่หอมเลยลูกไม่ได้อีหยังอะไรนะ
สบายดีป้าลุงนะลูก
บ้านเขาจะกินเหม็นกินหมา
ได้อีหยังลูกอะไร
เก็บเสื้อผ้าแล้วพี่น้องอยู่ไปหาพ่อแม่
ได้อีหยังลูก เย็บ
<laughs> ลูกคอย
สบายดียังลูกสบายดียัง
ใส่ ใส่ ให้ป้าเบิ่งดูอีร้อยเอาจากสุดให้ให้ป้านุ่ยเบิ่งดูลูก
เบิ่งดูเบิ่งดูอาจจะสุดลูกสิไปเฮิงอยู่บ่
ให้ป้าเบิ่งดูอีร้อยจากสุด
ไปเฮิงไปยังเบิ่งดูค่ะป้าดเธอเธอเธอ
เออ
ให้ป้าเบิ่งดู
เธอ
ให้ป้าเบิ่ง
ให้เบิ่งนะลูกให้เบิ่งนะเอาสบายดีพี่น้องยังสบายดีพี่น้องยังสบายดีเด
ให้ป้าเบิ่งก่อนลูก สบายดีป้าลุงนะลูก้
อป้าลุง
ให้ป้าเบิ่งดู
เอาถือไปนี่เลี้ยง
มาเดี๋ยวมึงดูมึงดูมึงดู
อันน่ะสินแม่แม่สั่งเอาสินมาจากลุงวัด
เออ
ง่อยเลย
เออเอาสิแม่ใช่ลูกสาวนะ
มาม่านี่ย่า
มึงดูมึงดูสุดดีร้อยนะ
ใช้สูตรอีร้อยให้ป้าเบิ่งดูลูกแม่ว่าเอากางเกงยีนสูทโอ้
เออแต่สุดสวย
อืม
โอ้แต่งเองเลยนี่
มะเขือแน่กับบหลายดอก
แม่
เฮ้ยยังยังลูกยังยังยังลืมยัง
เขือท้องสามหน่วย
อีร้อยเสียเอาหยังลูก
เอายังลูก
เอาหยัง
ลืมยังวะโอ้ยสุดคือสวยใช่ปะ
ถึงให้ตลาดวันดง
สุดน้องมินคือสวยแต่ว่า
เออ เอาตรงนี้ก็ลืม
คันบ่ให้ข้อยไปแล้วบ่ต้องคิดฮอดข้อยบ่ต้องโทรมาเด้อบาดนี้
เอ้
เออบ้าน
ยหูจักว่าวเนาะ
เพิ่นอยากไป
หูจักว่าว
อืม
ห้องว่ายากก็สิไปเด้
ห้อง อืมห้องว่าให้เพิ่นไปว่าห้องย่าว่า
แล้ว ลูกชายลูกไผ่โทรมาเพราะว่าบ่ไปบ่ไปแม่
หยังกางเกงในเพิ่นบ่นั่น
กางเกงในเพิ่นได้ไหน
เออเอากางเกงในตัวหนึ่ง
บ่มักนุ่งเนาะสลิปนะ
หือบ่ใส่สลิปก็เป็นเท่าใดโตหากบ่ใส่ไปสิไปกินน้องมื้อเช้านี่ร้อยใส่สลิปเด้อว่ะ
เย้นี่
อืม
อืม
หักลุงก็ยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย
อืม
ลุงยังไปกินดองนั่นแหละอยู่ปากซอง
บ่ายแล้วว่ะเราบอกก่อน
เลาะบ่าย
รอบบ่ายยังให้เจ้ามาให้เจ้าสิไปนะรอบบ่ายแล้วเจ้ามา
อืม
เขาสิให้เขาโทรบอกคนน่ะพอลูกโทรบอกแล้วบ่ให้ไปซะเด้
ห่วย อืม
แม่ก็บ่ได้ไป
อาสิทธิ์แม่เพิ่น
อีว่าเอื้อยให้เอื้อยมาเบิ่งมาปฏิบัติให้
พับให้เองอีได้ค่ะ
อืม
แม่น
น้องมินี่
ให้เลือกว่า
แม่ปฏิบัติ
แล้วก็พับยัดกระทง
อืม
เอื้อยปฏิบัติให้
ใส่เสื้อแขนยาวเด้ลูกเสื้อแขนยาวเด้ฮะ
หาส่งให้คนที่เลย
โอ้สิบ่นอนคิดฮอดให้คิดฮอดข่อยบ่นี่สิบ่คิดฮอดข่อยก็บ่ซินบ่เฮ้ย
มากินหอดพอสิ
บ่จักหน่อยลงไปซื้อยาให้หลานเด้อ
มากินหอดพอสิ
หามันไปกิน
อย่ายังอีกขันว่าอีกอ่ะ
ยาคอยาวหั้นแหละ
เอายาและแซ่ให้กินอยู่บ่
อยากคนง
มันลองบ่กิน
ฮะ
มื้อนี้น่ะบ่กินเบิดมื้อ
เจ้าคือบ่กินลูกกินให้มันเช้าไอให้มันดีไปเฮิง
ของย่าน่ะบ่แซ่บเพิ่นว่าก็สิแม่นมันหลายอย่างแล้วมันกลิ่นมันออกหลายเนาะของพ่อ
ๆอะ
เออ
ใหญ่สอนผัดอันเดียว
เฮาเฮาแซ่
เออ
มันละกินบ่แรง
เฮิงเด้ เฮาแซ่เฮิง
เออ
ฮ้วย อัน
แซ่แล้วก็เมื่อเมื่อจังได้มาจังเอาออกคือ
เออมาจั่งได้เซอะ
เออ
มันคือหอมใช่วะ
แซ่ตั้งแต่ซินเอามา
เอา
แล้วก็พากัน
ส่งอีร้อยมันคือหอม
แล้ว
ไผไอ
ใช่วะ
ก็พากันไป
ก็กินโลด
ป้าดโถ่
ไผไอก็กินโลด
เฮ้ยลองเพลงอ้อมๆเฮ้
แก๊สมันได้มันกิน กินนำ
ยใคร
อื้อเอ้ยกินนั่น
ชื่นบ่ลองเพลงอ้อมๆเอาลูกอ่ะบ่เท่านี้เลยเครื่อง
เจ้าสิกินน้ำยา
ใส่
แล้วก็ได้
อยู่นี่
บ่ลูก
กินอยู่นมนำหยา
มากินขยะ
ให้ย่ากินซะ
มาเท่านี้ บ่ลูก
เตรียมของสิไปอั่นนอนนำพ่อนำแม่คืนหนึ่งลุงเพิ่นสิขึ้นพี่น้องเอ้ยคันสิไปหลายคืนเพิ่นอยากให้เข้าโรงเรียนแหน่จักหน่อยสิบ่เป็นตัวขอตัวกอ
อืม อืม อืม
อีแล้วเป็นยังตัวยังเนี่ยนะลูก
บอกป้าดู
ป้าในลูก
บอก
ไปเอามาอ้างดูได้มาอ้างหยังแหน่ไปเอาปึ้มมาอ้างป้าดู
อ่าเธอจะมากยังเด
ได้มาเก้ามาหาและคะแนนเพิ่น
้ ป้าเธอคือเก่งแท้ลูกฮะคือเก่งแท้อย่าลืมเด้อนี่นะ
เดี๋ยว
ขอดนี่อย่าลืมขอดเด้อนี่ขอดสิไปหาแม่
นี่มาตั้งรวมอยู่
ขอดสิไปหาอีแม่
นี่ตัวนี้ไปให้ลวกให้แม่ ให้พ่อด่าลวกให้กิน
อืมเอาใส่กระตาไปนำกันโลดคันให้มันน่ะ
อืม ป้าเบิ่งเบิ่งถอดซะก่อน
เออ
กินนั่นคันหมอหิวเลยแห้งๆน่ะเบิดห่อพู้นใด
มันกินดีเลย เออ
เออ
มันกินดี
น้อยๆนี่ก็ได้
เออเออเออ
ตัวนี้นะ ขนมยาก็บ่ซื้อจะเป็นหวาดเจ้าไอ
อืม
เอานี่
น้ำหวานยาก็บ่ซื้อมาให้
ไว้นี่ละ โอ้ยอยากนอน
ขึ้นรถนี่ก็หลับได้นี่
อันนี้มากินอ่ะ
เออ
กินมากินเช้าแคทว่าบ่อยากไปได้ไปกับหลานที่เนาะ
อืม
ย่าบ่ได้ไป
ตะกี้ว่าสิไปนำย่าว่าพอได้นั่งเป็นหมู่เพิ่นฮ้องไปนำรถแล้วมันอยากนอน
อ่า
มันนอน
อืม
แม่น
คุเทื่อฮ้องไปแต่ละเทื่อไปกับเราเนาะ
ไปปักสองมานอนรับ
อืมไปปากช่องมาอีหลอยก็นอนหลับ
น่ารัก เพิ่นอ้วนเนาะเดี๋ยวนี้
อืม
เพิ่นอ้วน
ไคแหน่ตอนน่ะไอ
เพิ่นว่ามีเขาเนี่ยละแก้มเพิ่นน่าแก้มเป็นเขา <laughs> งามวะคืองามกว่าเก่าวะ
มาพี่ๆมานั่งมาขึ้นมานั่งอยู่เตียงนำย่านี่ลูก
ให้แม่ติ้งเปียให้งามๆแน่
ฮะ คืองามกว่า
ไม่ใช่
สิไปหาแม่นะ
เก่าวะ
ไม่ใช่แล้วจกเงินให้ป้านะค่ายองนะ
ฮ้วย
เออ
บ่
สิงามจั่งใดเฮางั้น
งามวะ
พากันนอนเล่นในนี่เด้หัวหยองเบิดแล้วขึ้นมานั่งเตียงพี่ลูกนี่นะ
มาเด้อเอ้า
แคทว่าสิซื้องัวดำเพิ่นจกให้เพิ่นก็ไปถอดเอาน้ำเคินน้ำเขา
ใบหนึ่ง
ใบหนึ่งใบห้าร้อยหา
ขายตัวหนึ่งบ่ขายสอง
ร้อยตัวหนึ่งบ่ได้ขายแล้วข่อยหัวหวาน
อีน้อยเฮ็ดอีหยังอันนี้มาลองฟังแต่งนะมาลูก
บอกป้าได้ไหมลูก
เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหยังลูก
วันเกิดลุงฮีบบ่ทันมาเก็บยังเอาไปเอาไปคิมซะ
เก้าไปจิ้งกอง
เออ
อืมขึ้นมานั่งเทิงแหน่ลูก
อืมเจ๊งซื้อ
เจอกันยาวอีกแล้ว
ไปเอา
อะ
โอ้ยยังแต่งบ่แล้วอยู่ไปลูกไปเอา
อ่ะอ่ะอ่ะไปกินช่อยย่าในย่ากินกับบ่เบิดไปด้วยมาทาง
ไปเข้าร้านก็เอาเนี่ยเพิ่นอยากนะ
เออ
หักเอามาเมี้ยนบ่กิน
อืมมาโฮม
อืม
อืม
เอาได้บ่ลูกเอาถึงบ่
ดึงเอา
สอง
มันสิลุกโต๊ะโกะลงหาติไปเอาให้ร้านเนี่ย
สาม
เสื้อลุงฮิบได้สิลงนำ
อืม
เสื้อคือขี้ร้ายแท้สินุ่งไปหาเขา
มักเลยคันย่านุ่งเสือดังๆลาย
แดดแดดเนาะ
เราจะไปอบผิวบ่เสือ
ๆเสือดังๆลายๆแล้วเจ้าอย่านุ่งแม่ย่าบ่งาม
อืม
จะหานุ่งตัวงามๆ
แดงโตถาแล้วทางนี้ <laughs> พื้น
ก็เป็ดนมมินคือลายค่ะวะ
ตะกี้เธอว่าย่าบ่ไปนำแม่จริงจะไปนำข้อยเด้อโอ๊ยบายแม่ทูสาว่าแม่ไปบ่ได้มาแล้วบัดนี้อั่นเอื้อแคทสิพาไป
แล้วสิใส่เดี๋ยวนี้คือตอนไหนฮะ
อย่าแล่นเด้อกะลูกมานั่งนำย่าแหน่ป้าลุงสิว่าเป็นหมาบ่แล้วย่างลงไปลงมา
ไปพักไปหญ้าเขาบ่ได้เก็บ ผู้ฮดชวนแล้วสวยเฮาบ่ได้บ่ได้ปั้นข้าวเช้าค่ะลงไป
เราบ่ได้ปลูกผักปลูกหมี่นะเราก็ได้
เดี๋ยวว่าเจ้าคือบ่ลุกลุกเอาแน่
ปีนี้ จะไปนำติเหมาะ
เออมันมาหลีเสือ
ไอ้มามากินลูกมากิน
เอิ้นมาเล่น
กินข้าวกัน
อยาก
ซื่อๆ
ยังเบิดแต่อยู่บ้านเฮาก็ยังกินข้าวกัน
ไปเด้อยากไปน้ำน้องมิ้นเด้วะเฮาบ่เมื่อดอกเฮาสิไปน้ำน้องมิ้นเด้ออีแม่
อืม
อืมไปโลด
เฮาก็คิดฮอดน้องคือกันเด้น้องทรายลอยน้องทรายลอยค่ะ
ให้ป้านุ้ยไปนำบ่ร้อย
ให้ป้านุ่ยไปน้ำอยู่บ่ลูกฮะ
ไม่ไป
ป้านุ่ยสินั่งทางไหนวะ
มายากตุสาละยากก็บ่ได้ไป
อืม
ตะกี้ว่าสิไปเพิ่นบ่ให้ไปแต่อยู่เฮือนฮะ
ที่สิบไป
แสงเตียวทาแล้ว
จิตตายก็บ่ใช่
ดีใจตัวนั้นเนี่ยรถลุงฮิปบ่
ก็บ่ฮู้
ต้องไปบีบแก้ใช่
ก็บีบแก๊กแก๊กแก๊ก
เขาคือเลื่อนมาพี่ได้เลย
เดี๋ยวนะพี่
เลื่อนกลางมาพี่
รถไปลูก
อะเขาบีบแก้สมา
รถเข้าบ่
จื้อ
โอ้ขอละอัน
แต่เช้า
รถเขาคือขึ้นมาเฮือนอีร้อยจ้ะลูก
หึ
รถเขาคือขึ้นมาเฮือนอีร้อยเหรอ
ขึ้นมาพี่
อืมแม่เฮาว่ารถเฮามันคือไปช้าแท้ตีนมันอ่อน
ตีนมันอ่อน
ได้แล้วว่ามาแล้วนะ
แล้วมีบ่จ๊ะ
อืม
โอ้
ถ้าอันเข้ามาเลยค่ะ ยัง
ยังก็ห้องมันพาผู้เฒ่าไปแดงสุดผู้เฒ่ารอเข้ามาแล้ว
อ่า
ก่อนเมื่อก่อนมาเอาหนังสือรถ
อ้าวพออีหลาดมาคือตอนนี้ตอนจอดคือบ่ลงบัด <laughs> งัวไปฮอดพู้นบัดคือลง
บ่แล้วย่างมาแตะพูนจะขี่รถไปมา
อ๋อ เออ
อ้าว
อืม
ย่างมาแตะพูน
พะยางรัดมาพอ
สามแยก
โอ้เมื่อยยางมาแต่ปากซอง
อืม
รู้ร้อยลุงหลาดย่างมาแต่ปากซอง
ไปดีอยู่บ่
อ่า
อ่ะลูกอ่ะอันนี้ป้า
หนังสือรถเขาเฮ็ดแล้วสบให้กินอะ
อันนี้ป้า
แต่ว่า
ได้แต่หนังสือปะยังพันได้
อ้าว
สอบประมาณสองอาทิตย์
อีนาง เอาลูกเอากินช่วยยาลูก
เอา
ไปเกาะมินย่ามาหาชะบอ
หนังสือรถมันอยู่ในรถเจ
บ่
โดยจ้ะ
ย่ามาหาสิเมื่อลำหญ้าใช่บ่
ย่ามาผากหยังให้ลูกชายตะกี้
แต่ง แต่ง
เออเตรียม
ว่าสิ
เครื่อง
โตเลย
แต่งเครื่องสิไปหาแม่ก็พอ
เออเตรียมโตเลย
มันสิไปเยี่ยม
เอาเจ้าบ่ได้ไปบ่ซะ
เพิ่นโทรมาแล้วบอกให้แม่ไปบ่มีผู้ปฏิบัติทั้งเฮือนเด้
เออ เออแม่
ยังไม่ได้
ว้ายยุงหิบยังบ่มาลุงกีน้อยพันมาแล้ว
เจ้าไปกลับมาแปลง
ฮัลโหลเจ้
แม่บอกว่า แม่บอกไว้เบิดแล้วว่ะง่ายเติบแล้วบ่ลูกชายนะลูกชายให้ลูกสาว
อืม ใช่
เออ
เดือนไป
ใช่
ขวมแล้ว
ยัง
ยังไงเนาะเดือนปลาย
เดือนปลายแล้วสิเป็นทันความ
ยังเห็นหุงเพิ่นบ่
สองเดือนแล้วขวม
หูหูเฮาน่ะว่าหาเดือนไป
<laughs>
เดือนหนึ่ง
อืม
เดือนกว่า
ต่อไปมือ
อืม
สองเดือนนี่เห็นหงสามสี่เดือนขวม
อืม
แม่นำรถอันร้านเช้าน่ะแซ่บแซ่บ
อืมมามาให้แม่กินน้ำแน่
อืม กินมึงดู
อีลอยน้ำเย็นมาให้ย่าแล้ว
เด้นี่
เดี๋ยวมา
โอ้อีลอยคือเก่งแท้
ย่าบ่มักดอกน้ำเย็นนะกินกับพ่อปานนั้น
เด้อเจ้าสิกินแซ่บมันแซ่บแซ่บน้ำเย็นร้านน่ะกินเบิดหมดละค่ะ
ย่าก็สิไปเด้หมอว่า
เออ
แซ่บแซ่บเนี่ยน้ำร้านเช้านี่
อืมแซ่บอืมไปใส่เบิด
ไปแล้วก็คือซื้อขึ้นใส่รถมาให้เด้อรถไฟฟ้าจ้ะ
สิขับได้อยู่บ่เขาว่าหนัก
ขับได้คนนะแต่ว่ามันนั่น
อยากไปน่ะ
บัดบัดจอด
บ่แม่นอิหยังใด <laughs> อยากได้รถอยากให้เขาซื้อรถให้นักซื้อมาน่ะให้ให้ให้เราน่ะเป็นคนขับไปส่งเพิ่นไปหาเพิ่น
แล้วบัด เจ้าจอดนั่นเจ้าสิเฮ็ดจังไดได้
เออ
หาอยากได้
เออเออ
เออ
ความหมายนั่น
เออ
อืม
อยากอยากไปนอนนำเขานี่นะ
ให้แม่ติ้งไปส่งให้แม่ ให้แม่ติ้งไปส่งเออแม่ติ้งก็ได้เด้อ
มี มีแผนมีแผนหลายเด้คนเรานี่เด้อลอยเดี๋ยวมาดู
เนี่ยรถไฟ.